โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของพี่บอลนะครับให้แรงแล้วก็เร็วมากขึ้น เมื่อวันก่อนเนี่ยมีน้องๆถามกันมาว่า ผมใช้คอมสเปคอะไรนะครับ ก็ตัวเก่าเนี่ยจะเป็น i7 6700K แต่ว่าวันนี้ เราจะทำการอัปเกรดนะครับให้มันเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ i7 11700K นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ ซึ่งจะแรงกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆที่เพิ่มเข้ามามากมาย สาธยายตรงนี้ก็ยังไม่หมดสำหรับเมนบอร์ดนะครับ เราจะใช้เป็น ASUS นะครับ Z590 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ ROG Strix ซึ่งตัวนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าแรงมากแล้วก็เป็น gaming Wi-Fi ครับ อลังการ คือมี Wi-Fi ติดตั้งมาในตัวครับ Wi-Fi 6 ด้วยก็สามารถที่จะรับได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ตนะครับ Z590 ที่ใช้กับซีรีส์ K ของ i7 ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยทำการ overclock ได้ ซึ่งจะทำให้ตัวเกมไวขึ้น บวกกับ Aura Sync นั่นเอง มันก็จะทำการ Sync LED นะครับ เรียกได้ว่ามากมายหลายเทคโนโลยี เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูด้วยนะครับในวันนี้ นี่คือเมนบอร์ด ที่ใช้คู่กันจบไปนะครับ ต่อเลย กับการ์ดจอตัวใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าของ rare แล้วก็ของเทพโคตรแรงนะครับ ROG Strix ของ ASUS อีกเช่นกันนะครับ เป็น gaming ที่แรงมากๆนะครับ 3080 Ti ของ NVIDIA GeForce RTX นะครับ ก็ใช้คู่กับเทคโนโลยี Aura Sync ได้อีกเช่นกัน ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับ Ray Tracing ซึ่งจะให้แสงเงาที่สวยงามกับ DLSS นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม performance ให้อลังการมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังเป็นไงบ้าง ด้านหลังเขาก็จะบอกเทคโนโลยีนะครับ มีการระบายอากาศที่ดี มีการออกแบบที่แบบว่า ค่อนข้างแยบยลนะครับ แล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับ โอ้หน้าตาเท่ครับ ในส่วนของการออกแบบของ ASUS เนี่ยผมว่าเขาสุดยอดมากนะ หลังจากที่ได้ใช้มาหลายรุ่นแล้วก็มีซอฟต์แวร์ในการช่วยเราเนี่ย ปรับแต่งนะครับเนี่ยครับ Tweak Performance Overclock ได้ โอเคทุกคนทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับกันเลย ดูที่เมนบอร์ดกันก่อนเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ เมนบอร์ดมีอะไรมาบ้าง เหมือนตัวนี้ที่แถมมาเนี่ยจะเป็นเสาครับ ผมว่าน่าจะเป็นเสา Wi-Fi แน่นอน ชัวร์เป๊ะ วางไว้ก่อน ดูตัวเมนบอร์ดด้านในก่อนนะครับ เมนบอร์ดนี่เรียกชื่อหนึ่งก็คือ motherboard เดี๋ยวบางคนแบบเฮ้ยประกอบคอมนี่มันยากหรือเปล่าพี่ไปจ้างเขาเสียตังค์เดี๋ยวพี่ประกอบให้ดูน้องๆง่ายๆ นะครับ เอาล่ะตอนนี้ก็พี่บอลก็เอาเมนบอร์ดออกจากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห อลังการกว่าตัวเก่าเยอะดูแสงเงานะครับ สะท้อนกับไฟข้างบนได้ด้วย ตัวเก่าที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Z370 นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับรายละเอียด มีช่องแรม 4 ช่องนะครับผม ทางฝั่งนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่การ์ดจอได้นะครับ ใส่ 2 ตัวก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครแบบบ้านมีตังตัวเดียวไม่พออะไรอย่างเงี้ย จัดเต็มได้ ช่องต่อก็ค่อนข้างที่จะให้มาแบบครบวงจรแล้วนะทุกคน เอาละวิธีการประกอบนั้นง่ายมาก step แรกเลยนะครับน้องๆกดตัวนี้ ดึงตัวนี้ออกนะครับแค่นี้เองแล้วก็งัดตัวนี้ออกใช้มือเดียวได้เลยเสร็จเรียบร้อย ยกมันขึ้นครับแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอานะครับ CPU Intel สุดแรงตัวนี้ใส่เข้าไป Core i7 i7 11,700K ก็วิธีง่ายมากนะครับผมตรงนี้มือเดียวก็เอาอยู่ มันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าเราจะใส่ยังไงนี่คือหน้าตาแท้ๆของมันนั่นเอง เราต้องระวังนะครับขั้นตอนการใส่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีขาแล้วก็เราต้องเอาแบบจิ้มลงไปอาจจะต้องระวังแบบเฮ้ยขาไปชนขาไปติดตัวนี้เนี่ยเราวางลงไปแบบง่ายๆนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะ ชิวๆโอเคนะครับผมวางลงไปแล้วโคตรสบาย มันมีเนี่ยตัวล็อกบอกอยู่แล้วนะน้องๆเวลาใส่ไปปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้ปิดลงมาปั๊บมือเดียวอยู่เลยครับเนี่ยปิดให้เข้าล็อกนะเข้าตรงนี้ครับ ตรงนี้จะอยู่ด้านล่างแล้วก็กดสลักลงครับแล้วก็เอามาล็อกเอาไว้ เสร็จเนี่ยใช้มือซ้ายมือเดียวจบแล้วนะครับเรียบร้อยเอาละทีนี้ลำดับต่อไปนะครับมาดูการ์ดจอกันบ้างนะครับกับ ASUS ROG Strix ตัวนี้โอ้โห คือของของเขานี่ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารนะครับ ว้าวสวยงาม ค่อยๆดูค่อยๆซึมซับกันไป โอ้โหช่องไฟ ไอ้นี่คือไฟเลี้ยงอ่ะเนี่ยโอ้โห สามหัวเลยเหรอว้าวแสดงว่าแรงจัดไม่เคยเจอไฟเลี้ยงมาขนาดนี้ตั้งแต่เคยแบบ หาการ์ดจอมาใช้นะครับ ดูเห็นไหมนี่เทคโนโลยี การออกแบบปราณีตสวยงามมากนะครับโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะประกอบกันเนี่ยผมลืมไปว่าเราควรที่จะมีตัวระบายความร้อนดีๆซึ่งตอนนี้ ผมก็ได้จัดนะครับ ASUS ROG Strix ตัวนี้มาทุกคนเป็นตัวไฟ RGB ด้วยมันจะได้เข้ากับบอร์ดนะครับ ROG Strix Z590 Gaming Wi-Fi ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าผมใช้ของ ASUS นะครับครบเซตซึ่งตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าการันตีการระบายความร้อนได้ดีนะครับใช้กับบอร์ด Z590 ก็จะ sync ในส่วนของ RGB กันได้ด้วยนะก็เรียกได้ว่าครบเซตความแรงนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยตัวนี้ก่อนที่เราจะประกอบเราต้องดูก่อนว่าข้างในนะครับมีอะไรบ้าง เอาละเปิดกล่องกันเลยนี่ ว้าว Welcome to Elite Republic Gamer นี่เข้าสู่เกมเมอร์สายโหดนั่นเองทุกคน ก็มีพวก คู่มือนะครับมาให้ เอาละตัวนี้อะไรนี้พัดลมใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเราต้องประกอบพวกนี้ด้วยนะครับต้องประกอบพัดลม3ตัว ส่วนชิ้นส่วนต่อไป อันนี้น่าจะเป็นชุดน้ำที่จะต้องติดกับ CPU นะครับ แล้วก็มีหม้อน้ำยาวอันเนี้ย เช็คเคสนิดนึงนะครับ ใครจะใช้ตัวนี้ว่าเคสเราเนี่ยใส่ได้หรือเปล่า โอ้ยาวทีเดียว โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณโอ้ยเกิน2ฝ่ามืออย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่าเกิน 30 เซนเลยดิ ส่วนตัวนี้อะไร ตัวนี้พวกสายไฟต่างๆ กับชุดล็อกนะครับ โอเค ส่วนเคสที่พี่จะใส่ก็คือตัวนี้พี่เพิ่งไปทำสีมานะครับพ่นความเงาเพิ่ม น่าจะใส่ได้นะครับ ดูจากความยาวแล้วเหลือๆเนี่ย เราจะยัดมันลงไปตรงนี้ ทุกคนเตรียมการเคสเรียบร้อย โอเคครับทุกคนครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่เราใส่ CPU เนี่ย ผมได้ทำการยัดบอร์ดเข้าไปในเคสเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะประกอบต่อไปก็คือพวกสายไฟเดินไว้ด้านหลังอย่างสวยงามนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่แรมกันก่อน แรมเนี่ยผมใส่แค่มือเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าใส่ง่ายมาก เอาละ แรมเรามี 4 ตัวนะครับ ดูให้ดี ถ้ามันถูกก็จะดังแก๊ก อ่ะ ได้ปะโอเค แก๊กแล้วนะครับ แผงแรก แผงแรกนี่เราจะต้องหาเหลี่ยม พอได้เหลี่ยมปุ๊บเราดูโลโก้ ถ้าโลโก้เหมือนกันคือได้เลยนะครับ แผงที่2ต่อ ง่ายๆ สบายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ การประกอบคอม โอเค แผงที่3อ่ะ เสร็จ เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะเปิดติดหรือเปล่า แผงที่4พอกึกก็คือได้เลย ทีนี้มาที่ตัวนี้ครับ ไฟเลี้ยง CPU นะครับผม ไม่ยาก สเต็ปต่อไปครับ ไฟเข้าบอร์ดตัวนี้ เส้นใหญ่หน่อย กึกแล้วเรียบร้อย เส้นต่อไปคือสาย USB นะครับ ของตัวเคส เอาละ อันนี้จะเสียบค่อนข้างยากแล้วแต่บอร์ด บางบอร์ดมันก็ทำแนวนอนมา ตัวนี้ทำแนวตั้งนะครับ กดลงไป ให้พอเข้าได้แล้วนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมใช้ลูกเดียว เราก็เสียบ SATA เข้าไป อีกตัวหนึ่งที่ผมใส่คือ M2 นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็รองรับ M2 Gen 4 ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้แบบว่าระดับสุด ซึ่งตอนนี้ผมใส่เข้าไปในนี้แล้วนะครับ เราต้องขันตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย มันก็จะมีตัวล็อกนะครับ บิดเข้าไปได้ โอเคทุกคนครับ ก็ตอนนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายจะยากหน่อยกับการใส่หม้อน้ำเมื่อกี้ ไม่พอเพราะว่าติดตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ทำการแบบ modify ในการตัดเคส เพื่อส่งสายไฟลงมาด้านล่างและ เดี๋ยวจะติดพัดลมนะครับ ตรงด้านล่างนี้1ตัวข้างบน2ตัว เป็นเทคนิคเว้ย น็อตยึดจะมีทั้งหมดนะครับ 12 ตัว 4 3 12 ใส่เข้าไปเลย เอาล่ะ เรียบร้อย ทีนี้พัดลมครับ พัดลมผมเดินสายไปด้านหลังหมดแล้วนะครับ ทุกคน พัดลมนี่จะเป็นน็อตยาวนะ น็อตยาวตัวนี้ หาเหลี่ยมตัวแรกให้เจอ แล้วก็จะไม่ยาก น่าจะเป็นเหลี่ยมนี้นะครับเอาละครับตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับในส่วนของพัดลมของหม้อน้ำเรียบร้อยติดตั้งแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเว้ยน้องๆเอ้ยข้างบน2ตัวเห็นป่ะ ใส่ไม่พอนะครับช่องนี้มันติดตัวนี้ติด USB โอเคทีนี้เราจะติดตั้งนะครับตัวในส่วนของหม้อน้ำตัวนี้เข้ากับ CPU ของเราแล้ว เราก็ต้องดูเหลี่ยมว่าเราจะหมุนไปทางไหนผมว่าน่าจะเป็นเหลี่ยมนี้นะครับน่าจะโอเค ขั้นตอนนี้นี่อาจจะต้องใช้2มือนะเพราะว่ามือเดียวมันน่าจะไม่แน่นครับตัวนี้ขันตัวยึดทั้ง4ตัวนะครับให้แน่น ยิ่งแน่นมันก็จะแนบชิดตอนแรกก็อาจจะยังไม่ต้องแบบแน่นมากให้พอแบบเข้านะครับแล้วก็ค่อยมาย้ำอีกทีนึงก็ได้เอาละตอนนี้ทั้ง4ตัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมุนนิดนึงเอาพอตึงมือนะครับไม่ต้องตึงเยอะพอดีพอดี อ่ะตรงนี้ยากหน่อยตรงนี้ติดตรงนี้เฮ้ยเอียงหลบได้ปะหลบหน่อยหลบหน่อยหลบได้โยกหลบได้ครับบิดหลบได้ เรียบร้อยเสร็จนะครับลอกตัวนี้ออก ลอกออกไปเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่สายนะครับที่จะต่อกับบอร์ดเข้ามาคือเป็นสายพวกเปิดเครื่องนะครับ ส่วนตัวสายไฟ CPU นะครับสายพัดลมตัวนี้ เราจะเอาเสียบเข้ากับ ตัว CPU fan นั่นเอง แนะนำว่าให้เดินสายแบบเนียนๆสวยๆนะครับพยายามเข้าหลบซอกนี้ให้ได้มันจะได้ไม่เห็นสายไฟ ได้แล้ว ทีนี้ก็ใส่เข้ากับ CPU fan นะครับช่องแรกมันจะเขียนบอกอยู่โอเคเรียบร้อยทุกคนกดสาย ไปเก็บเอาไว้ให้เนียน เรียบร้อยเอาละทีนี้นะครับต่อสาย ไฟของฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มันจะกระพริบกระพริบกระพริบเวลามันอ่าน แล้วก็ power ในการเปิดเครื่องส่วนใหญ่จะอยู่เนี่ยข้างบนตรงนี้ ไปดูคู่มือของเมนบอร์ดเอาเองต่อไม่ยากนะครับ แล้วก็ไฟเครื่อง จะมีบวกลบ นะ บวกก็จะอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ผมชำนาญแล้วนะครับง่ายๆสบาย โอเค อันนี้เราต่อเสร็จแล้วก็เก็บสายมันลงไปนิดนึง เรียบร้อยจะติดหรือเปล่าวันนี้ HD Audio นะครับ step ต่อไปจะเสร็จแล้วเหลือแค่การ์ดจอ เรียบร้อยเดี๋ยวพี่บอลไปเอาการ์ดจอมาการ์ดจอของเรานะครับอย่างที่บอกวันนี้คือพระเอก 2080 Ti นะครับของ ASUS ROG Strix ตัวนี้เรียกได้ว่าแรงมหาเทพนะครับแบรนด์นี้การันตีความเทพความแรงอยู่แล้วนะสำหรับ ASUS นะโอเค ใส่กันเลยทีนี้ บอร์ดน่าจะเปิดช่องใส่ไว้แล้วเรียบร้อย ลงไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบ เอาล่ะเป็นอันเสร็จสิ้นครับต่อไฟเลี้ยงครับผม มันแน่นอน สำหรับการรีวิวการ์ดจอนะครับแบบเต็มรูปแบบเดี๋ยวพี่บอลจะแยกคลิปนะสำหรับคลิปนี้ขอแค่เปิดเครื่องติดก่อน <laughs> ถ้าเปิดเครื่องติดคือชัยชนะของเรา เข้าไปครับเส้นสุดท้ายมาแล้ว ใช้ทั้ง 3 เส้นหลบซ่อนสายนิดนึง เอาละเรียบร้อยครับ ครบแล้วเก็บสายให้สวยงาม ทีนี้นะครับไปดูกันว่าจะติดหรือเปล่าทุกคน เอาละครับทุกคนครับก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะมาดูกันว่าเราจะเปิดเครื่องติดหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลย เปิดสวิตช์ก่อน โอ้ นี่แค่เปิดสวิตช์นะเนี่ยน้องๆ อลังการขนาดนี้นะครับ โอ้โห ทีนี้เปิดสวิตช์เคสสวิตช์เคสอยู่นี่ข้างบนนี้นะครับ เอา มาแล้วนะครับ ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว ข้างบนมายัง ข้างบนยังครับ เดี๋ยวดูระบบก่อน เอา RGB ของแรมมาแล้วนะครับ ไฟสถานะตอนนี้ สีเขียวอยู่ น่าจะปกติดีนะครับผม ภาพมาแล้วด้วยบูตแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องทำการลง Windows ก่อน Windows เก่าใช้ไม่ได้ Windows ผม Windows แท้นะครับ นี่ จะเป็นตัว USB ของแท้ของ Windows เอาล่ะ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่หลังจากที่ผมติดตั้ง Windows เสร็จนะครับทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ถึงเวลามันกันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแดชบอร์ดของโปรแกรม Armoury Crate นะครับของ ASUS ซึ่งมันก็จะเจอในส่วนของตัวนี้ ซึ่งเป็นบอร์ดของเรานะครับ ROG Strix Z590 กับ CPU ครับของ Intel Core i7 11700K ซึ่งมี speed นะครับ 3.60 แล้วก็สามารถ overclock โดยการใช้โปรแกรมตัวนี้ได้เลยนะ AI overclocking แต่ว่าวันนี้ไม่ต้อง overclock นะครับ แค่กดให้ดูส่วนตัว Aura Sync ตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะทำให้ไฟมันเป็นสายรุ้งนะ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูครับ คีย์บอร์ดตอนเนี้ยสายรุ้งอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาดูข้างล่าง เห็นเปล่า มันก็จะเปลี่ยนสีวนไปเรื่อยๆครับ นี่ แม้กระทั่งนะครับ ตัวนี้ก็ด้วยเช่นกัน ซึ่งพัดลมนะครับที่มันมากับตัวระบบ Liquid Cooler นะครับ ข้างในนี้ สวย พอใส่เข้าไปนี่จะบอกเลยว่าอย่างแจ่มนะ นี่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นในส่วนของ rainbow สวยงามทีเดียวการ์ดจอนะครับ RTX 3080 Ti ของ GeForce Nvidia ตัวนี้ก็เป็น rainbow เช่นกันโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคอมระดับสายรุ้งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็พัดลมเราก็ปรับได้นะเนี่ย Full Speed เสียงมาแล้วน้องๆเห็นป่ะ สมมติว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้อากาศร้อนวะจัดไปเลย Full Speed <laughs> ถ้าอากาศไม่ร้อนก็ไม่ต้องใช้เว้ย CPU ตอนนี้รู้สึกว่าจะเปิดบูตไปถึง 4.8 นะเมื่อกี้ผมเห็นสูงสุดนะครับ มันปรับของมันเองเว้ย นี่ไงมาแล้วเห็นเปล่า คอ1 CPU วิ่งไปสูงสุดนี่เกือบเกือบ 4.9 เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห โคตรเท่ เดี๋ยวลองโหมดไอ้นี่หน่อยเว้ย Starry Night ปรับไปแล้วเป็นยังไงบ้าง โหมดนี้ก็คือปิดหรือเปล่า อ๋อเป็นวิบวับเบาๆครับอารมณ์แบบว่า ให้มันรู้ว่ามันมีชีพจรอยู่อะไรประมาณนี้ไหม อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวหลักๆนะครับสำหรับใน part นี้จะเป็นการประกอบคอมแล้วก็โชว์รายละเอียดประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อกับการ์ดจอแบบละเอียดกันนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวแยกคลิปก็แล้วกันเอาล่ะแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะได้คอมแรงแบบพี่บอลนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีเกม bundle ซึ่งเป็นโปรจัดเด็ดสำหรับเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กันยายนนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 64 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช้ากันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรนี้ก็ถ้าเราซื้อคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปที่มี CPU นะครับ Gen 11 Gen 10 ของ Intel ไม่ว่าจะเป็น i9 i7 i5 นะครับหรือว่ารุ่นที่ร่วมรายการเนี่ยตอนนี้รับเกม HUMANKInd หรือว่า CRYSIS Remaster นะครับ Trilogy ไปเลยทั้ง 2 เกมฟรีๆ โอ้โห โคตรคุ้มนะครับ เกมตำนานเลยนะสำหรับ Crysis นี่รับรองว่าพลาดไม่ได้ใครไม่เคยเล่นไปลองเล่นกันดู แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ